มาวัดทีไรต้องมาแวะอุดหนุนค่ะ วันนี้เรามาเวียนเทียนแล้วเรามาซื้อ นมชาไข่มุกในวัดกันค่ะสวัสดิการกองทุนเพื่อการศึกษาที่วัดกลาง
สวัสดิการกองทุน
อันนี้จะเป็นเรื่องปก
วัดอารามหลวงค่ะ
ติการน้องทั่วไป
นี่ อายิ้มหวานเหรอลูก
รอคิวค่ะ
พี่มาเวลถึงไหมตรงนี้อ่ะ
อนุญาตถ่ายจะเอาหวานเด้อ
ปกติ
นิดเดียว
หวานน้อยนะคะ
อีกอีกเจ็ดขวบ ตรงนี้
รอแป๊บหนึ่ง คนไม่เยอะเท่าไหร่เนาะเวียนเทียน
นี่เพิ่งถึงตรงนี้
คนไม่เยอะเท่าไหร่
เพิ่งถึงตรงนี้
คนมาเรื่อยๆ
เหรอ หนูหนูถึงตรงนี้ อืม
ช่องแม่จิตสตอรี่ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ วันนี้มาเวียนเทียนก็เลยมาแวะซื้อน้ำ
หนูหนู
มาเวล
อืม
สั่งแล้วใช่ไหมคะ แม่บิวสั่งแล้วใช่ไหม
สั่งแล้วจ่ายแล้วค่ะ
ครับ
จะไปทำบุญ จะไปทำวิดีโอ
ใช
เดี๋ยวพี่มาพี่กลับมาค่ะ
่
เอาเดินกลับไปเลยลูกนู่นนู่นนู่นพี่มาเวลรออยู่ตรงนั้นน่ะ
นั่งรอสิครับนั่งรอสิครับ
เร็ว ตรงนี้มันไม่มีลมเข้านะลูกต้องนั่งตรงที่เดิมน่ะ ม้าหินอ่อนข้างหน้านี่มีลมลูกรอตรงนี้ก็ได้นี่
นั่งรอตรงนี้ก็ได้นี่ไงนี่นี่ มีสระน้ำปู่พญานาคด้วย โอ้โห อ่านั่งลงนั่งลง
จ๋า
น่าจะลึกนะน่าจะจมไปทั้งตัวเลย
ไม่ลึกหรอก หันหน้ามาหน่อยสิ หันหน้ามาหน่อยสิครับ
ค่ะ
ระหว่างรอน้ำ ชาไข่มุกนะคะ
มาเวลครับเสร็จแล้วลูก
จ้ะ น้องเนยหอมเห็นไหมคะ
อ่ะ ค่ะได้แล้วค่ะ
เนยหอมสนุกไหมคะ มาทำบุญค่ะค่ะ
อันนี้ของคุณย่าค่ะ ค่ะ
อยู่ดีๆนะลูก
มาแล้วค่ะ
นมเย็นร้านนี้อร่อยนะคะ ขาประจำเจ้าประจำเลยค่ะ มาวัดทีไรต้องมาแวะอุดหนุนค่ะ อืม